ดีใจไหม
ทุกคนน่ารักมาก
ต้องบอกว่าแฟนๆคุณน่ะมารอแบบว่าพอสมควรเลยเนาะประทับใจไหมคะ
ก็ไม่คิดว่าจะคนเยอะค่ะ
โอ้โห นี่ยังถือว่าน้อยนะ ถ้าเย็นกว่านี้นะคะ รับรองว่าพื้นที่ของเราไม่พอแน่ ไม่เป็นไรค่ะ พื้นที่อาจจะแบบกังวานนิดหนึ่งเป็นเอฟเฟกต์ของเรานะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้ทั้งคู่เคยมาที่ The Mall Lifestore ท่าพระมาก่อนไหม
เคยไปแต่เดอะเดอะมอลล์ธรรมดา
อาจจะเคยไปที่สาขาอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่ยังไม่เคยมา
เพราะฉันพูดไลฟ์สโตร์ไปแล้ว
ยังไงก็ฝากด้วยต้องบอกว่า The Mall Lifestore ท่าพระของเราปรับโฉมใหม่ ครบครันมีความสุขกันทุกๆครอบครัวแน่นอนนะคะ สามารถมาได้ทุกๆเทศกาลแล้วก็วันนี้เนี่ยมาที่นี่แล้วถ้าให้แนะนำแฟนๆสักนิดนึงว่าวาเลนไทน์ทั้งทีเราจะซื้ออะไรให้กับคนที่เรารักดีจาก The Mall Lifestore ท่าพระแอบเห็นบ้างยังคะ มีได้เดินเล่นบ้างยัง
เพิ่งช้
ให้เลือกสักอย่างถ้าให้สบายซื้อของขวัญให้คุณตั้มวันนี้เลือกเป็นอะไรดี
กางเกงในค่ะ
โอ้ตายแล้วใส่อะไรคะ
มี
ล้อเล่น
มีน้อยๆอยู่เลย
ตั้มชอบกางเกงในหายค่ะ
ใช่ไหม คุณเอาไปไว้ที่ไหนเอ่ย
เวลาไปทัวร์ไงครับไปทัวร์ต่างจังหวัดอะแล้วแบบเรารีบอะไรเงี้ยครับเมื่อเช้าก็ตีสี่ถึงครับมาจากสุรินทร์
อ๋อ คุณ คุณอย่ามาบ้านแตกกันที่นี่ไม่เอานะคะ วาเลนไทน์เราต้องรักกันเอาไว้
ครับ
ใครจะเป็นไอเดียเรียนเชิญได้ คู่รักเนาะต้องซื้อให้กันกางเกงในคนอื่นซื้อให้ไม่ได้นะ
ก็คือ ซื้อกางเกงในให้คือชอบกันเลยเนาะแบบเป็นแฟนกันเลยใช่ไหม
ใช่ ต้องใช่แล้วล่ะ ถ้าคนอื่นมาซื้อให้ก็ไม่ได้นะคะ เอาล่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยวันแห่งความรักทั้งทีไหนๆคุณทั้งสองก็ได้สร้างบรรยากาศเพลงรักไปแล้ว อยากจะให้บอกรักแฟนๆหน่อยอย่างที่บอกวันนี้แฟนๆหลายคนมารอตั้งแต่แบบกลางวันเลย ให้บอกรักแฟนคลับกับเทศกาลวาเลนไทน์ของเราสักนิดนึงค่ะ คนละนิดก็ได้ทั้งสองท่านเลย เริ่มจากใครก่อนดี
ผมเอ่อผมอยากให้ทุกคนรักตัวเองมากๆนะครับอยากให้บอกรักตัวเองทุกๆวันจริงๆอ่ะไม่ต้องรักพวกเราก็ได้แต่ว่าให้รักเพลงเราแล้วก็รักตัวเองมากๆนะครับฟังเพลงเราเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนช่วยเศร้าอย่าไปเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกอดคอกันอะไรแบบเนี้ยแบบเอ้ยกอดคอเศร้าไปด้วยกันอย่าคิดว่ามันเป็นเป็นเพลงที่เอาไปตอกย้ำตัวเองนะครับไม่มีเพลงไหนบนโลกมันตอกย้ำตัวเองนอกจากตัวเราเองที่เราตอกย้ำตัวเองอยู่นะครับก็สู้ๆนะทุกคน
ได้เลยค่ะจะรับฟังเอาไว้นะคะ <laughs> อ่ะสบายละคะนิดนึงบอกรักแฟนๆหน่อยวาเลนไทน์ปีนี้อยากให้แฟนๆได้เจอความรักแบบไหนหรือยังไงบ้างอวยพรกันนิดนึง
ก็นอกจากรักตัวเองก็รักคนที่รักเราค่ะรักครอบครัวรักสัตว์เลี้ยงอย่าเอาใจไปไว้กับคนที่ที่เราไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะรักเราจริงๆค่ะ
ได้ค่ะ
บอก
จะจดจำแล้วนำไปใช้
บอกพี่หนิงอยู่
โอ้ย
<laughs> อุ้ยแรงมาก เอาละค่ะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ แล้วก็เป็นมุมมองความรักของทั้งคู่รวมไปจนถึงความรักที่มอบให้กับแฟนๆด้วยเนาะวันนี้ก็ขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอขอบคุณให้เรนิสราด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เขารักกันมากๆ แล้วที่สำคัญเขาทำเพลงมาฆ่าคนโสดทำไมเนี่ยในเมื่อเขารักกันขนาดนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนๆ ค่ะ อยากจะติดตามเรียนเชิญได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางเรานะคะ อีกสักครู่หนึ่ง